กูคือเสี่ยกำพลผู้ที่มีอิทธิพลล้น คนจนๆคือมึงนี่บุญบ่มีสัมมาวัด หวังจะเข้ามากัด โตของมึงต้องถือค้อนมาว่อนหอนหาความตายเถอะ
อย่ามีเรื่องกันเลย
เจ็บปะล่ะโอ๊ต
โอ้ย
ความหักเมียกูบ่ยาน
มึงแพงหลายบ่เมียฮะ
เอามันมาเอาเมียมันมา โอ้ยเอาเมียมันมาเอา
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายตัวเด็ดขาด อย่าคิดอย่าฝัน ว่างามตาสิยอม
อีปึก
ปล่อยเมียกู
นอกจากมึงสิปึกแล้ว มึงมันยังหน่าโงงอยู่นะ มึงมาสถานที่แห่งนี้ มึงบ่มาขายโต มึงสิมาขายพวงมาลัยบ่ฮะ
เอาไปเลย อีมาสวยซ้ำโต
ใจเย็นลูก เป็นไงบ้างคะเสีย
เซละเซละเจเซละเซละเซละ เซละสาวงาม
กันนี่เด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 เสียค่ะ อีหล่างามตา ไปเสียย่นโฉมยับไปใกล้ๆยับไปใกล้ๆ
สำบายดีสาวงามตาอ่อนอุลาฝ่าสว่าง อายผู้โสดอ่อยต่อยสาวสำนอยกระบอมี เจ้าผู้แก้มต่างลางอยากสนนางมาเป็นคู่ อายแกแก้มตูหลูเจ้ากะเฮ็ดปลายลายสมกันให้แค่นอนาง งามตาถ้าหากว่าเธอได้เสียกับพ้นมีความสุขใดอยากได้อย่างอายจะหาให้ถูกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะที่เดียวเชี่ยวแล่
น้ำเนี่ยครับ
อหย่างน้ำเนี่ย
สีงามตาไหม
โอ้ย
เฮ้ยบักขามึงคิ้วลูกพี่
ฉี่แม่มึงตีกูว่าถ้าเขาได้เขาเข็มอยู่ไหม บักฮาดิปากลวงเขาเนาะมึงเนาะ น้องงาม
จุดเดียวนี้นะเสียกำพล
ผัวเขาคือรอแต่สัว
นี่บอ งานที่ใส่พวกกูทำ
ระวังตัว
พวกกูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี บอลดโตไปงานแบบนี้ดอกเว้ย และที่สำคัญ อย่ามาอยู่กับเมียกู เป็นยังบ้างห้ามตา
ถ้าเกิดได้ไงมา บอกเคยมีไผมาสี่นาดากูโตโตโตปานี่จักเถื่อน และที่สำคัญ มึงกล้าดีจังไหนมึงกล้าดีได้มาถีบกู
เขาสุก
เขาสุก
เอาเขาสูงซื่อๆติ
แม่น
จัดการมันลูกพี่
ที่โทษบักตาทำมึงบังอาจสามหาว กูคือเสี่ยกำพลผู้ที่มีอิทธิพลล้น คนจนๆคือมึงนี่บุญบ่มีสัมมาวัด หวังจะเข้ามากัด โตของมึงต้องถือค้อนมาว่อนหอนหาความตายเถอะ
อย่ามีเรื่องกันเลย
เจ็บปะล่ะโอ๊ต
โอ้ย อยู่ในบทได้บาทอยู่หือห้าตัว
กูอยากเขาเก็บเนาะสู นี่คนอย่างกูอยากได้ยังต้องได้เว้นแต่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่กูว่าเป็นของกูบ่ได้เลย
จังใดบ่อ้าย
ความโมโหสุดสิกัน มึงบังอาจสามหาว บักคมสันตาขาวกูบ่ยอมในวันนี้ศักดิ์ศรีกูสู่เพียงฟ้ามึงยันกูหัวเมียใส
บ่ต้องไปสนใจมันนะอ้าย
มึงก็หูอยู่แก่ใจ ในสถานแห่งนี้มาแล้วต้องเหตุงาน
ความหักเมียกูบ่ยาน
มึงแพงหลายบ่เมียฮะ
เอามันมาเอาเมียมันมา
มัน
โอ้ยเอาเมียมันมันเอาเขาตายตาย
โอ้ยหานี่ก็บ่มันนับคนกูมา
บ่เลือกว่าระดับใด แม่นผู้ใดสิไปคิดว่าเหตุงานแนวนี้
หอมบ่ลูก
เอาเวจีของแท้อบายภูมิสั้นต่ำ
คือเขาแต่ว่า
เขา
บ่ยันบาปบ่ยันกรรม
ปล่อย
เอา
การกระทำซัวซาคือการฆ่าสวัสดกา
ปล่อยนะ
สู
ไอ้กู
น้ำตาตกขมาคาม หัวใจสั่นขวัญหา
มาถูกที่แล้วก็ถึงเวลาแล้วเว้ย
นี่งานขายประเวณีลูกผู้หญิงถูกลวงลอ
เอาลูกพี่เขาดิ
เพิ่งรู้ตัว
พ่อกันที่บ่ทำแล้ว สิคืนเมื่อบ้าน
เยอะ
งามตา
บ่เอาเงินแบบนี้อย่ามาใกล้กะสร้างตาม
ขั้นได้ล่องคืนสิยาม ขอถามแน่สิเอาไผ หรือสิกลับขึ้นไปทุกย้อนผัวบักคนนี้ มาเอาดีกับพี่เสีย
เออเห็นบ่เนี่ย
สิพารวยมีรถขี่ สีพา สีพามี สีมีแห้งตัวน้องลาสิพาน้องขึ้นนางยนต์เฮ้ย
โอ้ย
เอา
แต่แต่ล่ำเล่าก็เป็นแต่แสแตกอยู่แม่แม่จะได้มาล่ำไทยบ่นี่เอาเจ้าว่าบ่
มันบ่มวนปานติไก
บ่มวนบ่มวน
นี่ขอถามอีกเทียเดียวสิเลือกกับไผละมั่งเสี่ยกำพล กับ บักตาทำทำทุกทุกยากยาก เลือกกับไผฮะ
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายตัวเด็ดขาด อย่าคิดอย่าฝัน ว่างามตาสิยอม
อีปึก
สิขาฉัน
ปล่อยเมียกู
นอกจากมึงสิปึกแล้ว
เบา
มึงมันยังหน่าโง่อยู่นะ
เบา
มึงมาสถานที่แห่งนี้ มึงบ่มาขายโต มึงสิมาขายพวงมาลัยบ่ฮะ
เบาๆกันสิ
ไอ้ ลากคอไปขังไว้ในห้อง
งามตา
หามันไม่เห็นเดินเห็นตะวันบดินขาด
ไอ้คำสาร
ไป
ตุกติกขามาทีมเลย
งามตา
โอเคลูกพี่
ไป
งามตา
ไอ้คำสาร
จับมันไว้บักคมสันกูสิอาตัวดำมัน
งามตา
มึงจะเว่าดู
ไอ้คำสาร
โอ๊ย มึงสิแหกปากให้อย่างให้อีงามตา รีบๆทำงาน มันต้องเรื่องมาก ดีแล้วแต่พี่กำพลต้องการ ถ้าว่าบนหีของมึงหลาย แดะ มึงทากูก่อนจะเฝ้า ถุงยางอนามัยแบบกลมมึงเห็นบอลเลี้ยงแสงพร้อม บิบบับบิบบับ
ให้มึงไปใส่ผู้เดียวโลดจังสิ
ว้ายอี
ว้าย
ตามมาของสด
เอาหูสร้างหางเคียงกูตัวนั้น
อุ้ย
ไปแก่มาหยังเลยมัน
ว้ายเอาไปเลย อีมาสวยซ้ำโต
ว้าย ใจเย็นลูก อุ๊ย เป็นไงบ้างคะเสีย
โอ้ย
โอ้ยค่ะ
สาวงามตานี่ก็พ่อทุ่มพ่อเปให้ได้หมด
ค่ะค่ะค่ะ
จักแสนกติเสียตลูกสาวเจ้านี่ออกไปพิจารณาพ่อ
เป็นยังคะ
สาเนี่ยผมกุยขึ้นหมานี่อีห้านี่
โอ้ย
โอ้ยปล่อยงับตากลับบ้านเถอะ
มานี่ กลับบ้านจะไหน
ขอให้มีความสุขนะเสีย
มึงจำอะไรอีกอ่ะ
อ้า อ้า
เสียกับพร
ว้าย